ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือนะครับ อ่านี่คือเป็นช่องทางใหม่นะครับที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกันนะครับหลังจากที่ เราได้ใช้ ช่องทาง เมื่อก่อนนี้เราจะใช้โทรศัพท์นะครับใช้มิตรหมู่เฮาในการสื่อสารกันนะครับแต่ว่าสิ่งหมู่นี้ก็ยังอยู่นะครับอันนี้เป็นการช่องทางใหม่ๆที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ และก็คณะกรรมการได้คิดค้นเพื่อที่จะสื่อสารกับสมาชิกนะครับผม ลืมแนะนำตัวนะครับผมภารกรคำเดชนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมข้างๆผมนี่ก็มีแถมสามท่านด้วยกันนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ฝั่งขวามือก่อนนะครับสวัสดีครับคุณแซคครับ
สวัสดีครับ ผมแซกนะครับ นฤพล อิ่นแก้วนะครับ เป็นฝ่าย ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ดูแลทางด้านไอทีเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในสมาคมของเราครับ
ครับอันนี้เพิ่งก็จะดูแลเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ระบบ ไอ ที นะครับผมแล้วก็คือว่าเป็น รุ่นใหม่ไฟแรงนะครับผมซึ่งเข้ามาเป็นสมัยที่สองนะครับ ทางด้านซ้ายมือผมห้องนะครับอันนี้หลายๆท่านคงจะรู้จักดีนะครับ ท่านอุปนายกอุดมธามณีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอุปนายกมืออาชีพนะครับ <laughs> ใครได้สมัครก็ยังเลือกอยู่ ก็เขาคงบ่ทักว่าอย่างนักเนาะเดี๋ยวไปว่าเรื่องเนื้อหานั้นกันนักกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมก็ เป็นลุงแล้วอ่ะบ่ทักว่าอย่างนักนะครับครับ
ครับอ่าแล้วก็แหมหนึ่งท่านนะครับผมอันนี้ก็รู้จักกันดีในนามของบรรณายบอยนะครับสวัสดีครับคุณทิติชัยครับ
ครับสวัสดีครับสมาชิกและกับผู้ที่สนใจ เกี่ยวกับในงานของทางสมาคมครับผมรับผิดชอบเกี่ยวกับในเรื่องของสสสเนาะสวัสดิการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างหรือว่าใครจะกู้เงินกับปรึกษาผมครับรวมไปถึงวงดนตรีสุขสวรรค์นะครับ
ครับแล้วก็ยังรับผิดชอบเรื่องของอ่ากีฬานะครับผม
ครับผม
ซึ่งซึ่งจะเป็นโครงการในอนาคตของทางสมาคมของต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปว่าเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับผมต้องขอสุมาสมาชิกนะครับผมในเรื่องของความล่าช้านะครับเรื่องของมิตรหมู่เฮานะครับเพราะว่าหลังจากที่คณะกรรมการชุดนี้ได้เข้าทำงานเนี่ยผมก็ได้รับ รับผิดชอบในส่วนของบทในส่วนของบรรณาธิการนะครับแต่ว่าด้วยความล่าช้าหลายๆอย่างนะครับจึงทำให้มิตรหมู่เฮาเนี่ย ใกล้จะคลอดนะครับแต่ว่าอาจจะคลอด ช้ากว่ากำหนดไปเล็กน้อยนะครับผมด้วย หลายๆอย่างเนาะก็เลยต้องขอสุมาอภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ครับ แล้วก็แหมส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยครับ ในรอบแหมประมาณหนึ่งเดือนนะครับตั้งหน้าเนี่ยสมาคมเฮาก็มีกิจกรรมจะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวนะครับเริ่มต้นนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของการทำร่วมกันระหว่างหุ้นส่วนนะครับก็คือสมาคมของเราเองและก็มูลนิธิช่วยเหลือคนตาบอดวัยชราไทยนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมการทอดผ้าป่านะครับอันนี้ขอเชิญคุณอุดมลองเล่าให้สมาชิกฟังครับ
ขอบคุณครับ ในขณะที่เรากำลังอัดเสียงนี้เป็นวันที่ห้าเดือน กรกฎาคมนะครับ
สิงหาครับ
เออสิงหาแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับมันมันมันมวนอัดก็เปิดมันเก๊กจะเปิดเชฟแอลเนี่ย ก็ สิงหาคมประชุมแล้วประเดี๋ยวออกจากห้องประชุมมาก็ก็มาถ่ายกันที่ศาลาหน้าสำนักงานกันนี่เลยนะครับ ก็ให้ถวายขยายความ ในเรื่องของ มูลที่คนตาบอดไทยวัยชราสักหน่อยสำหรับคนที่ เผื่อว่าเผื่อว่าคนที่ยังบ่ฮู้กันแล้วนะคนที่ฮู้แล้วก็ถ้าผมผิดพลาดจะได้ก็ มาแท่งมาเติมกันทีหลังนะครับ ก็คือคนตาบอดไทยวัยชราเนี่ยก็คือสมาคมเรามี พบ เพื่อนสมาชิกหลายคนที่ ที่มีอายุแล้วปรากฏว่า พอไปถึง เวลานั้นแล้วนะครับเริ่มสุขภาพบ่ดี ทำมาหากินก็บ่ได้ ก็เป็นความลำบากครับเฮาบ่ต้องว่าขนาดแค่เฮายังบ่หันนี่เฮา เฮาก็ลำบากนะแกแล้วเนาะอาศัยว่า อาศัยว่าอึดน้อยก็เฮาก็อยู่ได้กัน แต่พอถึงเฮาเฒ่าขึ้นมาเนี่ยเฮาเปรียบเสมือนได้อย่างพิการซ้ำซ้อนนั่นเลยนะครับ เฮาก็เลยมีแนวคิดว่าในขณะที่เฮายังมีบามีแฮงกันเนี้ย เฮามาสร้างมูลนิธิคนตาบอดไทยวัยชราเพื่อ ช่วยเหลือคนตาบอด ถึงเวลายามเฒ่ายามแก่มาจะเป็นคน คนตาบอดที่แก่แล้วจะมีญาติพี่น้องหรือบ่มีก็ตามนะครับ ถ้ามีญาติพี่น้องเขาก็มีเป็นโครงการที่จะทำเป็นบ้านหลังๆอยู่อาศัยกันถ้าถ้าเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยหรือว่า หรือว่าบ่มีความมีความสามารถในการช่วยเหลือตัวเก่าได้น้อยในเรื่องของ ของการเงินของเศรษฐกิจเขาก็จะมีบ้านพักรวมเป็นเป็น เป็นการกุศลนะครับ ก็หวังว่านะครับ จะเป็นสังคมของ ของคนแก่ที่ที่มีความอบอุ่นแล้วก็ ตายอย่างอย่างมีความสุขนะครับเป็นการว่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายนี่คือเตรียมตัวตายนะครับ
ครับ
อ่าและทีนี้ที่มาที่มาของก็เลยก่อตั้งมูลที่ขึ้นและขณะนี้มูลที่เนี่ยเขาแกก่อตั้งได้ก่อนหลายปีดีดักพอสมควรแล้วนะครับ เริ่มต้นคือเนื่องด้วยว่าเขาก็ยังบ่มี ยังบ่มี
ประชุมที่ไหนครับ เอ๊ะเป็นอาชีพอยู่ครับ โอ้แต่แต่ทางนี้ว่าเอาเลยเอาเลยยังไงอ่ะโอ้ย
ยังยังหัวหอมมาแล้วเนี่ย
ที่เขาก็ยังบ่มี อ่าผู้ที่มีกำลังสูงที่จะมาอุดหนุนนะแต่ว่าเขาก็ทำกันไปตามกำลังของเขานะครับก็ ในถึงณถึงปัจจุบันนี้เพิ่งได้ ที่ดินไว้ผืนหนึ่งสิบกว่าไร่ที่อำเภอห้างฉัตรอันนี้หลายคนรู้แล้วนะครับ ขณะนี้เขากำลังจะก้าวไปก้าวต่อไปก็คือเขาจะหาสตางค์มาดำเนินกิจการในการ เปิดมูลที่เปิดบ้านพักวัยชราคือจะต้องสร้างบ้านสร้างอาคาร อ่าแล้วก็มีทุนในการดำเนินการก็คือเราต้องมี มีการจ้างเจ้าหน้าที่ มีการจ้างอ่าของเขาอย่างเนาะ
บุคลากร
บุคลากรรวมทั้งค่าใช้จ่ายค่าอาหารการกินค่าหมอค่าดูแลคือคนคนเฒ่านี่คือมันบ่ใช่เหมือนคนหนุ่มนะคืออย่างใดๆต้องมีคนคอยดูแลอยู่ฉะนั้นหมู่เนี้ยจะเป็นงบประมาณที่สูงพอสมควรนะครับเราก็เลยเกิดโครงการทอดผ้าป่านี้ขึ้นเมื่อประมาณที่ยี่สิบเอ็ด
เนาะ ครับ ครับ สิงหาเนาะ
เอ่อ สิงหาที่จะถึงนั่นแหละครับ
ครับ
ที่วัดพระสิงห์
ครับ
ก็ทอดเขาคงทอดทั้งวันนะครับ
ครับ
พูดถึงการหมายถึงกับรถทอดนะอยู่ที่ประมาณบ่ายสามโมง
ครับ
แล้วก็ ตอนเช้าเขาก็จะมีกิจกรรมในการรับบริจาคในการพิธีการทอดก็มีดนตรี ดนตรี ปาด แล้วก็มีซอ
ครับ จากทางสมาคมเฮาเนาะ
ครับซอนี่ของซอนี่ของของ
ครับ ของสมาคมสมาคมปีซอก็ครับ
ของเครือข่าย ที่ซอมันจัดมาให้
ครับ
ครับผมขออนุญาตเสริมคุณอุดมหน่อยหนึ่งนะครับ
นะครับ
ครับผมเชิญครับ
ในวันที่สิบเก้านะครับ
ครับ
ถ้าบะมีอย่างผิดพลาดเนี่ย เราจะขออนุญาต ใช้สถานที่อาจจะเป็นเซ็นทรัลเฟสหรือว่าอาจจะเป็นตลาดที่สำคัญสำคัญ
ครับ
ของทางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อ ตั้งจุด ตั้งต้นพระป่านะครับแล้วก็โดยจะนำวงดนตรี
ครับ
ของนักสู้สวรรค์เขาเนี่ยไปทำการแสดงแล้วเพื่อไปหา
ครับ
รายได้แห่งแห่งทางหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนวันที่ซาวเนี่ยเราก็จะตั้งองค์แต่งดากันที่สมาคมเขาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเช้าๆอย่างไรแล้วผมก็ขอน้อมเอิญเชิญชวนเนาะเพื่อนสมาชิกและก็ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับในเรื่องของงานพระป่าเนี่ยนะครับที่สมาคมได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
บังเอิญผมผมมี เสียงถามมาเหมือนกันนะว่า เออแล้วมูลนิธิเนี่ยช่วยเฉพาะสมาชิกสมาคมเขาเนี่ยกะ ก็ขออนุญาตตอบไปตรงนี้เลยนะครับว่าบ่ใช่นะครับคนตาบอดคนอื่นที่ ที่มีความลำบากนะครับเขาก็จะช่วยเหลือเพราะว่า มันใช้ชื่อว่าสมาชิกเอ่อ มูลนิธิมูลนิธิคนตาบอดไทยวัยชรานะครับ
ครับ
ไทยนะครับแต่ โครงการในในนโยบายของการจัดนี่มีมีเตรียมโครงการว่าถ้าเขาไปถึงรับนั่นก็จะเป็นคนตาบอดทั่วโลก
ครับ
หมายถึงว่าเขาจะมีหมู่บ้านคนตาบอดต่างชาตินานาชาติเอาเข้ามา
เป็น community เลยเนาะเป็นชุมชนเลยนะครับ
แล้วเพื่ออ่าเป็น เป็นชุมชนแล้วก็เอาเป็นกำไฮนะกำไฮเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง
ครับ
ตาบอดไทยแต่คนอื่นเนี่ยเขาจะคิดสตางค์เขา
ครับ ครับ
แล้วก็เอาให้มีกำไฮปอประเภทนี้นี่นี่เป็นเป็นโครงการระยะไกลแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเกิดไข้เฮ่อหมู่เฮานะบอกต่อไปถึง
ครับ
ถึงเพื่อนสมาชิกคนอื่นๆที่ว่าเจ้าสมาชิกญาติใครที่มีกำลังพอที่จะช่วยเหลือมูลที่ตาบอดไทยวัชรานะครับ
ครับ
บอกก่อนนะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เขายังเข้าไปถึง เศรษฐีระดับร้อยล้านพันล้านที่จะมาอุปการะสมามูลนิธินี้เตื้อนะครับจึงจึงจึงกับกับหมู่เฮาเนี่ยถ้าเขาบ่มีผลงานหรือว่าเขาบ่มีอย่างเป็นตัวเป็นตนนะครับ
ครับ
คนที่เพิ่นมีใจมีใจบุญที่เพิ่นต้องการสร้าง บุญกุศลในลักษณะนี้เนี่ย เพิ่นก็จะเขาก็จะเข้ามาถึงเพิ่นแต่ถ้าเขามีผลงานแล้วเขามี รูปธรรมว่าเขาได้เปิดแล้วเนอะเนี่ยคนพวกนั้นเพิ่นก็จะมาเองนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมขออนุญาตเสริมสักหน่อยครับ
ครับเชิญครับ
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยในเมื่ออ่าเรามีการตั้งองค์กันที่วัดพระสิงห์แล้วเนี่ยครับก็จะมีการแสดงอย่างที่ อ่าคุณอุดม บอก บอกตะกี้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เอ่อเราจะมีโรงทานโดย
ได้ธรรมชาติดี
โดยสมาคมเราก็จะมีทั้งอาหารเลี้ยงกับข้าวเลี้ยงแล้วก็มีเจ้าภาพทั้งขนมเส้นเอ่ยข้าวซอยเอ่ยนะฮะแล้วเราก็จะทอดกันรู้สึกว่าสามโมงนะครับคุณอุดมครับ
ครับ
ครับกับรถทอดอยู่ที่สามโมงแต่ว่า
โดยประธานฝ่ายฆราวาสเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ครับท่านสุริยะประสาทบัณฑิตเนาะ
ประธาน ครับแล้วก็ประธานฝ่ายสงฆ์
ครับ
เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
ครับผมซึ่งซึ่งเปิ้นเปิ้นอยู่ที่วัดเจ็ดยอดนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเปิ้นเปิ้นอ่าห้ามที่จะเป็นประธานให้เรานะครับผม
วัดวัดศรีโสดาวัดศรีโสดา
ครับ
อ๋อเพิ่น
เอา
อันอันเจ๊ยอดนี่เป็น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 ท่านองค์ใหม่
รองประธาน
อ๋อครับ
อ่าครับ
แล้วองค์เก่านี่เป็นที่เป็นประธานเฮานี่อยู่วัดศรีโสดา
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับครับอันนี้ข้อมูลสดๆนะครับเพราะว่าเราเราอาจจะเป็นอาร์ตเป็นรูปแบบของกึ่งทางการเนาะ
ฮะ ฮะ
อาจจะมีเสียงรบกวนเป็นอย่างก็ก็สมาชิกก็ <laughs> ขอขออภัยครับครับ
ต้องขอสุมาให้ เป็นธรรมชาติดีครับ
ครับจะได้แล้วก็เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผม
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับสมาชิกที่อาจจะอยู่เชียงใหม่หรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับ
ครับ
สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมหรือว่าวันที่สิบเก้าซาวนะครับมาร่วมกิจกรรมในการเล่นดนตรีนะครับในการฉลอง ดาองค์พระป่าก็ได้นะครับ
ครับ
ที่สำนักงานสมาคมเฮาเนาะครับก็ถือว่าเป็นงานบุญที่เฮาได้ออกแฮงร่วมไม้ร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับมาว่าด้วยกิจกรรมต่อไปนะครับผมกิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นในต้นเดือนหน้านะครับผมซึ่งทางคณะกรรมการเพิ่งมีมติสดๆร้อนๆนะครับตะกี้นี้มาได้นะครับ เรื่องของการจัดกิจกรรม โครงการนะครับ เอ อี ซี นะครับที่โครงการย่อๆว่าโครงการ เอ อี ซี นะครับก็คือจะเป็นโครงการอบรมนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ย รับรู้นะครับถึงเรื่องของการเข้าถึง เอ อี ซี นะครับโดย ท่าน อาจารย์สุริยันมั่นประสงค์นะครับ ผู้ช่วยเลขาของเราเนี่ยทำโครงการไว้นะครับก็ ทางนี้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่าสิ้นปีนี้เนี่ย สิบ สิบกว่าประเทศเนี่ยก็จะร่วมกันเป็นหนึ่งนะครับในนามของอาเซียนเนาะเราจะได้รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างพ่องนะครับในช่วงของ หลังจากที่เปิดอาเซียนแล้วจะมีผลกระทบกับอาชีพเฮาก็นะครับซึ่ง การอบรมเนี่ยเราจะจัดในวันที่เจ็ดและก็แปดเดือนหน้านะครับ แต่สถานที่นั้นตอนนี้กำลังออยู่ในช่วงการหาอยู่นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะเข้าร่วมโครงการของเรานะครับเราก็ก็เชิญชวนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เชิญมาลงชื่อได้ที่สำนักงานนะครับที่ที่เชียงใหม่ หรือว่าถ้าท่านอยู่กรุงเทพก็ถ้าสนใจจะขึ้นมาแอวเชียงใหม่ช่วงท่านนะครับ
ครับ
ก็ยินดีนะครับ คุณทิติชัยคุณอุดมครับ
รู้สึกว่ามีสองสองกิจกรรมร่วมกันกับกับอ่างานโครงการของ
แม่นครับ ครับ
เอ อี ซี ด้วยนะครับคุณวรกรครับ
ครับกิจกรรม เอ อี ซี เนี่ยเราเราจะจัดวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดนะครับ นอนโรงแรมหนึ่งคืนนะครับ ก็จะมีอาหารเลี้ยงมีเบรกเลี้ยงนะครับ มีก้าวานะให้ในนะครับผมครับ
ห้องพักฟรี
ครับห้องพักฟรีนะครับ
ครับ
แล้ว
พิเศษพิเศษกว่านั้น
พิเศษกว่าท่านนะครับ ที่คุณบอยได้เกริ่นไว้ตะกี้นะครับ นั่นก็คืออ่าในส่วนของกิจกรรมตอนเย็นวันที่เจ็ดนะครับ ซึ่งเย็นวันที่เจ็ดเนี่ยเราก็ได้มีมติกันสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะจัดงานมุทิตาจิตให้กับคณาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่เปิ้น
เกษียณ
เกษียณอายุไปนะครับ
มีคุณครูถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
มีคุณครูนิรมน
ครับ
คุณครูบุญมี
ครับอาจารย์ปิยชัด
แล้วก็ อาจารย์ปิยชัดแล้วก็รู้สึกว่า
อย่างไรนะ
ปี
ครู
อันนี้คุณครูสองคุณครูคนเป็นอาจารย์
ครับ อ่าครับครูครูครับผมติดปากครับ
ครับครับครับ
คุณครูวิทยาจารย์
ครับอ่าครับ
แล้วก็มีครูอ่าครูพมรวันเมื่อปีที่แล้ว
พมรวันครับ
เอามาเปาะ
ครับ
ครับแล้วก็มีผอพิกุล
ครับ
ก็เขาจะนำมารวมกันทั้งเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ตัวเองครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมาโครงการ เอ อี ซี ของเรานะครับ ในวันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยเท่ากับท่านมาได้สองงานเลยทีเดียวนะครับ ครับ ก็ฉะนั้นแล้วก็ประกาศเชิญชวนนะครับเพื่อนท้องว่าลงชื่อก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ
ก็คือจะไปคิดว่ายังบอกว่าจะจัดที่ไหนเตื้อแล้วมาประกาศเนี่ยคงบ่ใจนะนี่มันมีแน่นอนแล้ว
ครับ ครับ
รู้สึกว่าเขาฮับแค่
แต่สถานที่ไหนของเพียงแต่เขาก็ทำตัวให้ว่าง
ร้อยคนมั้งก็
แม่นครับเฮาเฮารับรองว่าเฮาเฮาจัดให้ท่านเนี่ยอ่าบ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 าขี้ลุยขี้เลยแน่นอนนะครับ <laughs> ที่โรงแรมที่เราจัดนะครับผมครับรับรองว่าท่านสะดวกสบายแน่นอนนะครับ ตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็ถือว่าคลิปนี้
ครับ เป็นคลิปแรกนะครับ
เป็นคลิปแรกยังได้ก็ขอเสียงสะท้อน
ครับ
กับเพื่อนสมาชิกตัวว่าเออหันตัวก่อนที่เขาจะมีอ่าหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการแล้วเนี่ยเขาจะมีการแถลงการว่าเขาจะมีกิจกรรมมาอย่างห้องเนี่ยนะครับคุณวรกรครับ
ซึ่งอาจจะมีแถลงการในถ้าสิ่งที่มีความสำคัญสำคัญนี่เนาะ
ฮะ
ถ้าเดือนไหนที่มันมีกิจกรรมใหญ่ๆแล้วก็มีความสำคัญที่เราอยากจะสื่อสารถึงสมาชิกเนี่ยท่านนายกเพิ่นก็ได้มีความคิดว่าอยากจะให้สื่อสารได้หลายๆทางนะครับจึงถึงได้มีความคิดที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับเราสี่คนนะครับในนามของคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่านะครับก็คงจะ
ไปโซ่กินเหล้าก่อน
เอ้ยมาใจ
ใจกัน
ครับก็คงจะต้องล่ำลาไปสำหรับวันนี้นะครับผมเอาไว้ฝากกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ